ครับวันนี้ก็ ผมจะมาสาธิตครับ เก็บ ฝัก ต้น ชูแมนของเรานะครับเนี่ยตอนนี้ก็ฝักค่อนข้างที่จะเยอะครับดอกก็ ก็ถือว่าสวยครับจะคล้ายๆผักบุ้งนะครับคือในกลีบโซนข้างในเนี่ยจะเป็นสีชมพูกลีบข้างนอกจะเป็นสีขาว ครับจะคล้ายๆครับ จะไม่เหมือนผักบุ้งจะเต็มตัวนะครับ อ่าตอนนี้ก็ก็ถือว่าสวยดีครับก็มี ผมเอาต้นนี้ลงไปในเพจของอ่าของแมมโคลักชูแมนนะครับ ก็มีคนผมลองแกล้งถามไปว่าอ่าถ้าผมลงต้นนี้ฝักเก็บฝักขายเนี่ย จะมีคนซื้อไหมคนก็เออก็ให้ความสนใจกันเป็นอย่างมากครับ ครับก็นี่ก็จะมาเก็บฝักให้ดูว่าชูแมนก็เก็บฝักไม่ยากครับง่ายๆครับ ค่อนข้างที่จะ ไม่ยากเท่าไหร่ครับก็คือเราสามารถดึงฝักเนี่ยที่เรา เอาเกสรปั่นๆๆข้ามต้นกันไว้เนี่ยนะ ก็ดึงเลยครับก็ดึงจากต้นเนี่ยครับมันแดงอย่างเงี้ย ปกติมันจะต้องเป็นสีแดงแต่ต้นนี้ผมไม่รู้เป็นอะไรมันเป็นสี เอ่อแดงแดงชมพูแต่มันก็สุกแล้วนะครับ ก็เริ่มเริ่มผมก็ค่อยๆบิดฝักครับแล้วก็ใส่กระชอนนี้ครับกระชอนตัวนี้ครับ แล้วเราก็ไปล้างน้ำแล้วก็ตากไว้หนึ่งแดดสามารถขายได้ครับ เริ่มแล้วกัน นี่ครับก็ดึง ไม่ฝักเหนียวจังเอ่ย อ่าโอเคหนึ่งฝักมาแล้วครับนี่ครับ มันจะมีเมล็ดอยู่ข้างในเราก็ใส่ไปก่อน เดี๋ยวค่อยๆต้องใช้สองมือนะครับกันต้นช้ำ อ่านี่ครับ นี่เขาจะเห็นเมล็ดอยู่ข้างในเห็นไหมครับ เมล็ดมันจะอยู่ข้างในเห็นเนาะ นี่ เราก็ใส่ไปครับ ฝักก็ถือว่าโอเคนะครับไอ้ดอกก็ถือว่าโอเคนะครับ ผมก็จะเก็บไป จะเตรียมเปลี่ยนกระถางตอนนี้จะเล็กไปแล้วครับ เก็บให้หมดต้นเลยครับ นี่ก็ฝักแน่นๆเลยครับ ก่อนครับค่อยๆเก็บครับระวังหนามหนามมันค่อนข้างจะเยอะ เดี๋ยวผมจะต้องเปลี่ยนเตรียมเป็นกระถางนะครับเพราะตอนนี้ต้นมันใหญ่แล้วครับ โอเคหมดแล้วครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะไปล้างน้ำกันแล้วกันละครับแล้วก็ไปตากแดด นี่นะ โอเคครับ ต่อไปการตอนการล้างนะครับ นี่ครับมันอยู่ข้างในครับ แล้วบางทีผมก็ใช้อ่ามีดโกนนี่ครับ ผ่าครับแล้วเพื่อจะเอาเม็ดออกครับ นี่เมล็ดกองมันจะเยอะเห็นไหมครับ ก็ นี่ครับ เมล็ดชูแมนถือว่าล้างไม่ยากนะครับเราก็ค่อย นี่ครับ แกะออกให้หมดครับ จากนั้นเราก็ค่อยแกะ จนกว่าจะหมดนะครับ เนี่ยค่อยๆแกะไปเรื่อยๆครับ แล้วก็ไปล้างน้ำนะครับแล้วเราก็เอาไปตากนั่นเองครับง่ายๆครับ ครับก็หลังจากที่ค่อยๆนั่งแกะมานะครับผมก็ตัดคลิปไปตรงนี้เลยก็คือจะได้เมล็ดประมาณนี้เองครับมันจะมีเมล็ดบางส่วนที่มันงอกขาฝักนะครับผมก็จะคัดออกไว้ครับ อ่าผมว่าจะลองเอาไปเพาะ ในบนพิทมอสดูอีกทีมันน่าจะงอกได้ดีนะครับ ส่วนเมล็ดตัวนี้ก็นี่ครับ ประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมจะเอาไปล้างน้ำครับแล้วเอาไปตากแดดครับอ่ะเดี๋ยวไปล้างน้ำกันแล้วกันนะครับ ล้างน้ำก็ง่ายๆครับก็แค่เปิดน้ำไหลผ่านครับ แล้วก็ล้างเมล็ดครับกำจัดเหมือน สิ่งที่เป็นค่าอาจจะมีเมือกมีอะไรก็ค่อยๆถูเบาๆครับ อ่านี่ครับค่อยๆถูล้างไปเรื่อยๆครับ อาจจะไม่ค่อยมีเมือกอะไรเหมือนยิมโนแล้วครับ แต่ตอนนี้จะล้างง่ายนิดนึงครับ ไม่เหมือนยิมโนไม่เหมือนขนนกเหลืองครับ ที่มันจะมีเมือกมีอะไรเนาะ ก็ล้างปกติเสร็จแล้วอ่ะผมก็จะ เอาไปตากแดดแล้วครับ เกลี่ยๆบางๆ นี่ครับ ผมก็ผึ่งไว้ในนี้ครับ ในโรงเรือนเนี่ยครับ ในโรงเรือนของผมเองครับ ก็ลองวางไว้ครับ ให้มันสักหนึ่งแดดก็ได้ครับ ให้แห้งๆ นี่ผมก็เริ่มทำประมาณตอนช่วงเช้าๆหน่อยๆครับ สายๆนะ ไม่เช้ามากครับ ประมาณเก้าโมง ทิ้งไว้แห้งแล้วกันครับ แล้วเราก็ คอยเก็บ เก็บใส่ถุงซิปล็อกหรืออะไรอะไรก็แล้วแต่ ผมแต่ผมจะเก็บไว้ในอุณหภูมิปกตินะครับ เวลามาเพาะก็จะ ก็เอามาเพาะในบนพีทมอสธรรมดาครับ ครับ ยังไงก็จบการสาธิตการเก็บเมล็ดของชูแมนเพียงนี้ครับ ขอบคุณครับ